หากกล่าวถึงความผูกพัน สาวกเดอะเรดเดวิลมีความผูกพันกับนักเตะคนใดมากที่สุด หนึ่งในนั้นคงมีชื่อดาบิด เดเคอาติดโผเป็นลำดับต้นๆครับ เกือบทศวรรษที่ผ่าน เดเคอาคือส่วนสำคัญที่ช่วยปีศาจรอดพ้นจากช่วงเวลาที่ยากลำบากมานับไม่ถ้วน หากแต่ค่ำคืนชิงดำที่ผ่านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสวมวิญญาณปีศาจสู้สุดใจแล้ว เกมดำเนินไปถึงช่วงต่อเวลาและยิงจุดโทษในที่สุด ท่ามกลางความกดดันที่ถาโถมรวมถึงการยิงจุดโทษเป็นคนสุดท้ายดาบิด เดเคอาไม่สามารถส่งบอลยัดก้นตาข่ายได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายบียาร์เรอัลไปอย่างน่าเสียดาย ไม่รู้ว่านี่จะเป็นเกมสุดท้ายของดีเกียหรือเปล่า แต่ความรู้สึกมันบ่งบอกครับว่า ความผิดพลาดเพียงครั้งมิอาจลบภาพความทรงจำดีๆของดาบิด เดเคอาได้ ดีเกียร่วมเดินทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมายาวนานเกือบสิบปี ผ่านจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดมานักต่อนัก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกรูปแบบแล้ว สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ ขวบปีต่อมาคว้าดับเบิลแชมป์ลีกคัพและยูโรปาลีก ดาบิด เดเคอาเคยอยู่ในจุดสูงสุดในยุคของป๋าเฟอร์กี้ และอยู่ในจุดต่ำสุดในยุคเปลี่ยนถ่ายของเดวิดมอย เคยกลายร่างเป็นเดอะแบกในยุคของหลุยส์ฟาลเกา และสิ่งสำคัญไปกว่านั้นเคยติดทีมยอดเยี่ยมของโลกยุคโจเซ่โมรินโญ่ เดเคอาลงสนามมากกว่า สี่ร้อย นัด และเก็บคลีนชีตเกินกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีติดต่อกัน สาม สมัย รางวัลถุงมือทองคำและสถิติมากมายนับไม่ถ้วน เขาคือตำนานอีกคนก็ว่าได้ โดยปัจจุบันดาบิด เดเคอาถูกลดบทบาทกลายเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้ง หากนับเฉพาะเกมลีกช่วงหลังที่ผ่าน เดเคอารับไม้รองต่อดีนเฮเดอร์สันไปแล้ว เห็นได้ชัดครับว่าโอเล่กุนนาโซชาเลือกดีนเป็นลำดับแรก อนาคตที่กำลังสั่นคลอนมันชักไม่แน่นอนซะแล้ว มีข่าวย้ายทีมหนาหูมากๆ หรือนี่จะเป็นสัญญาณในๆกันนะ เชื่อว่าแฟนผีคงใจหายไม่น้อยครับ หากมองในมุมของบอร์ดบริหารบวกกับดาบิด เดเคอาลองเอามาขบคิดดูแล้วมันมีโอกาสเป็นไปได้ไม่มากก็น้อยครับ สำหรับผู้รักษาประตูค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลก จะลงเป็นตัวสำรองเห็นทีจะไม่คุ้มต่อสโมสร และด้วยอายุอานามของผู้รักษาประตูเพียง สามสิบ ปียังโลดแล่นได้อีกนานครับ ดาบิด เดเคอาไม่ควรเป็นตัวสำรองด้วยประการทั้งปวง ถ้าจะไปก็เข้าใจได้แต่ทำใจยากครับ เนื่องด้วยวัฏจักรของนักฟุตบอลแล้วคำว่าตลอดไปไม่มีจริง ยกเว้นแต่ฟรานเชสโก ตอตติครับ รายนั้นต้องยกให้เขา สุดท้ายนี้ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะตอบสนองในรูปแบบใด ดาบิด เดเคอาจะอยู่ต่อเพื่อแย่งชิงมือหนึ่งกลับมา หรือจากไปที่ใดมิอาจทราบได้ แต่แล้วทุกสิ่งอย่างย่อมมีช่วงเวลาของมันครับ พบกันเมื่อเวลามาถึง จากกันเมื่อถึงเวลา หรือนายต้องไปแล้ว ดาบิด เดเคอา